เนาะ แต่รุ่นสั้นจะพกพาง่ายพี่น้องเลย ดีรุ่นนี้
โดย ดีหั่นแหละ
330,000ตัวนี้
อืม
เนาะเฉพาะบ่โทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียวได้นี่ตะกี้สร้าง250,000เลยตอนนี้ขึ้นจ้ะ เนาะ ไม่โทรหาผู้บ่าวเด้อ
บ่โทรหาแต่แม่
เจ้า
3 4 5
โอ้ย่าเน้นนะจ้ะ
เนาะ 500,000นี่หันทั้ง เอ้ยบิ่งเนาะเอ้ยบิ่งก็ไอ้เพชรได้บอกว่าให้ทั้งแม่นางเก็บไว้ช่วยซอยเนาะ
แม่น
โดย
โอ้ยอ่ะโอ้ย และอีก200,000นี่แม่บิ่งกับพอเพชรฝากมาให้แม่ตู้ได้ซื้อหมากซื้อผู้ อ่ะฝากอันให้แม่ตู้แน่200,000เด้อตู้เด้อ
โดยขอบใจ
โอ้ยทานก่อน
เก็บไว้และ
แม่น
เครื่องนึงแล้วมือนี่เงินน่ะมีแล้วเงินน่ะแต่บ่จ่ายเบิด
เอาจักเอาจัก
จ่ายแล้วขึ้นรถเลยไปหยังวะ
อ้าว
จ่ายแล้วเอาขึ้นรถเลย
ว้า
อืม
ชุด ต้องชุดอยู่แต่ไหนก็ต้องชุดเป็นวันใดรับประกันให้นะเฮาสิจ่ายค่าทานนี่500,000ก่อนเด้อ
เอ อ
โดย
แต่เมื่อเฮามาเอาแต่เฮาสิจ่ายอีกครึ่งอันเบิดบาทนี้ ทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบัดสุสุสุคนกะยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญ บ้านนาอีกแล้วมาพบมาพ่อในมื้อนี้กับมาพร้อมสายฝนอีกพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ยัง
เฮือนอันนั้นน่ะบ่นี่น่ะ
เพื่อนน้อง
น้องแหล่น่ะบ่
น้องแหล่น้องสาวของน้องทง
อืมเนาะมันแบบ นั่นจนนั่นเลยว่าจนจำบ่ได้
<laughs> แต่ว่ามันมี
ปลามันงำเนี่ย
ป่ามันบังเนาะ โดย หาเข้ามาวันนี้พ่อพี่น้องเลยก็มีทั้งเอ้ยหักกับไอ้หักเนาะเป็นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละให้เข้ามา หาทางสองไอ้น้อง โดย สองไอ้น้องทางพ่อแม่พี่น้องป้าดมก็คือซิฮู้ว่าแม่นไผเนาะสองไอ้น้องมาเขตนี้พ่อพี่น้องเลย
สองอันน้องตัวแสบบ่
ตัวไอ้น้องโชตัวแสบ ตั้งชื่อให้ตัวแสบเลยพ่อพี่น้องเลยเพราะว่า กะซี
บ่อยู่ไปจักมันเนาะ
ดื้อๆแน่วันนี้เนาะ ปาสิมาไอ้สั่งทานน้ำเพิ่นไว้ รีเอ้ยกับอ้ายเพิ่นสิซื้อทานน้ำซอยทั้งแม่น้องด่อนกับน้องไส้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ไป สิมาเข้ามา พ่อพี่น้องเอ้ย เอา ไปเพิ่นเดี๋ยวจอดอยู่นี่บ่ ยังอยู่พี่บ่คือยิ้มเป็นแป้นบาดนี่ ไป เอ้ย ลงไปก่อนให้พี่น้องเลย จ้าเอ๋สบายดีไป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  โอ้ไปไปยังตามหลังแม่ไป เดี๋ยวพลเดี๋ยวพ่อตรงนี้โอ้ยรถไป โอ้โห
นั่นๆเอาเข้าบ้านนี่ก็ได้แม่
ฮะ ว่า พ่อก้อนตัวน่ะ
ว่าเข้าก่อนนี่แหละ
ฝนตกเด้ เมื่อที่บ่เปียกว่าเซโน่ฝนแห้งซ้ำ
โย่ว่าหาขยะ
ยังกินนี่คือเย็ดเขาแค่นี่ ยังอ่ะนะ
ต้นมันต้นมัน
โอ้โดยสบายดีนะแม่นางเด้อ
โดยสบายดี
สนทานบ่แม่นสนมัน
โดย ต้นมัน
สนพื้น
ต้นพื้น
เออ
นี่ผักออก
โธ่
วัดชนี่ทานกาจะว่าอ้วนไปอ้วนมาอ้วนไปอ้วนมาโอ้ยท้องคิดกันยังบ่ใหม่
บ่
ไปแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จักชอบนี่ท่านนี่
ทั้งสอง
เจ้าสองโอ
โดย้
โดย
ได้ชำนี้อีนี่เด็ด
โอ้
แกออกมา
แกงมาเถินสลัดก็แม่อีกเลยนี่
เออเพิ่นให้พ่อเพิ่นนั่งเอา
สบายดีก่อนสบายดีป้าลุงก่อน
นั่งดีๆดีกว่าไข่
บังบัง
บอกไปโทรทัศน์กระปุก
โอ้เปื่อนเลยพี่น้องเลย
มาเด้อ
บังได้อยู่ว่าโทรทัศน์อ่ะ
ได้
โอ้
เออมาเรียกก่อน อย่านั่งกับเขาหน่อยพูดให้เลย
บ่
โดย
ใช่กับกระเบื้องอันเราซื้อมาปูนะ
ว้ายทรงเวียดเราบ่มีปัญญาเนี่ย
ส่งแล้ว
โดย
เอ้า
มีปัญญา
ส่งคืนเพิ่นได้
โดย
ส่งคืนเพิ่นบ่ได้เสียเงินบ่
กระเทียมที่ว่าเขาจ่ายไปแต่ละเดือนน่ะกระเทียม
โอ้ อย่านาง
ลงมาลายเนาะ
เป็นกระสอบเลย
ตะกี้ว่าลูกเห็นลายเหตุการณ์เนาะกับบ่มีปัญญาแล้วก็
ใช้สาวสุดไปใช้สาว
ไปบ้านครัว
อยู่ใช้บ้านผัวเพิ่น
นี่เลยบ้านยาอยู่พ้นทิมนี่เลย
โอ
บ้านยาเพิ่น
้
อยู่พ้นทิมนี่
มันยาบ้านอยู่พ้นซิม
เยอะพ้นแก
ไปช่องชอบผู้นี่กะ
โดย
โอ้ทำไมตู้สบายดีตู้
สบายดี
อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
โดย
เสียงยังใสอยู่เลย
เสียงยังแจ๋วอยู่เนาะผู้
โอ้เสียง
คือบ่นั่งลงมาดิน้ำลูกน้ำหลานพี่ เด้พอแล้วก็มาแล้วผู้ซ่อนกับผัวมาแล้ว
เอาไปเรียก
ส่งเสียอ้อยไฟคักแท้เนาะ
เนาะ
เฮ็ดได้ห้อยบ่นี่นะ
เออว่าสิห้อยเลยจะมันเฮีย
โอ้ลองมึงดูห้อยไปไปนี่
เออบ่ห้อยเฮียแต่เล่นน่ะ
ไอ้พอต้องมีแบกเองแล้วบ่ละแบกนะ
ได้
ตัดพื้นก็เมื่อยเลยไอ้พอต้องมีแบกเอง
โอ้บ่แบกได้ บ่แบกได้
อะไรเนี่ยแบกเอง
ได้เพิ่น
ก่อนแอวผัวแล้วเป็นยัง ฮะ
บ่ได้บ่ค่อย
อ้าว
ลำไยมื้อหน้าผากไปให้กิน
โอ้เห็นอยู่แซ่บแซ่บมาเลย
คักคัก
มาแต่
มาง่ายไหน
บ่ลำไยเพิ่นเอามาแต่บ้าน
อ๋อ มา
เอาก็มาฮอดมื้อ
แน่นะสิมาฮอด
นี่วิธีหยิบ
วิธีหยิบ
เบิ่งวิธีนี้
นี่แหละเอาพอเฒ่าหัดไปเอาไม้น่ะก็ยังบ่ได้ไปแม่มันถึงตาแม่เด้อ
แม่น
มันน่าสิลุกหนีปะตัวนี้
อืม
เนาะ
ชื่อก็พอท้องมีแต่เมียใหม่จักเสียจะไรละอื้อ
อืม
แม่จะได้บ่เอาอะไร
อืมเนาะ
แนมป้าเออบุญได้
เออ
โอ้ยหาคนงามกว่า
เออ
บ่ได้เด้
เดี๋ยวบ่ตาบอดเลยเฮ็ดได้ไรสาวพอท้องมีก็บ่หาใหม่แหละ
เป็นยังไงคืองอยๆมานี่
เนาะ
งอยเลยไข่ก็เบิ่งเขา
คือบ่ค่อยหั่นแท้มื้อนี้บ่
เป็นไข้
บอกเอาเด้อลูกค่ะ
กินแล้วบ่ยาน่ะ หันไผสิดื้อบ่
บ่ไหวแล้ว
ขนาดเอื้อย
เอื้อยยังบอก
เอื้อยยังบอกบ่ไหวนะ
พ่อกับแม่ก็บอกว่าแน่ดื้อ
เอ้ย
เอาเลย
แช่ใส่ก้นนั่นแหละดื้อเนาะ
นี่เฮียนต่ออีกนี่
ฮะ
นี่เฮียนต่ออีก
เออ
มอนั่นมอหกอ่อนผู้นี้ขึ้นอีก
เอาไปโลดเอาไปอยู่น้ำอยู่ต่างประเทศโลด
ลูกสาวคนเดียวเลี้ยงบ่
บ่ไหวแล้วเนาะ
ยังบ่ไหวสิเอา
แม่นั่นแหละ
เป็นภาระเพิ่มอีกแล้วบ่เอาเมื่อเลย
พอแห้งแน่นี่
นั่น
เมืองแทงมือแล้วน่ะ
เฮ็ดบัดนี้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเท่าไฟอย่า
อันบักกล้องอีบัดนี้จังซี่อันโจ้ให้แม่บุญมาเอาอีก
ยัง
ผ่านแล้ว
โอ้
ผลก็ลงอยู่ตลอดมันสิไปไตเอาเมื่ออยู่บ่
อยู่จะนั่นใหม่พอเอ้ย
บ่ได้เอาอันแนวคุมแนวหยังครับ
ฝากไว้ก่อนได้บ่เพราะว่าสิไปเวียกอีกเป็นเพราะว่าบ่ได้ของมาเป็นมื้ออื่นก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะ
เพราะว่ามันบ่มีแนวคุมอะนะฝนก็ลงอยู่แม่น
มัน
เพราะว่าเมื่อแถวเชนูเฮานี่ตกแห้งฝนนะ
แล่นมากินนี่ตกแห้งกินนี่
อันอยู่นี่ก็ฮักก็เอื้ออันได้ไหม
เออ
ตอนไหนมันก็มาอีก
แม่นมันยันว่ามันเปียกกันบ่ได้เอาหยังมาคุม
เดี๋ยวเขาพอบ่เอาผ้าบัด
แล้ว
นี่บ่ผาวัดน่ะยืมแน่
บ่มีแล้วแต่แม่บุญซื้อให้ก็ยัง <laughs> ขาดไปแล้วขาดไปแล้วมื้อ
ถือว่าสิ
อืม
อันนั้นสีไส้
เออนี่เด้
ไส้ไส้หัวงอนเลยนี่นะ
จะใส่ เออ
เอางอน
เออใส่หัวงอนมี
ลุก ลุกอะลุกหันแห้งจึกจัก
นั่นลูกนะแม่
ลุกไว้ลุกไว้ลุกไว้
แล้วก็มันเลือเราบอกลูกว่าปาดเด้ออันนั้นจักเคิงลูกเอาเนี่ยน่ะให้พอทองมีกับแม่บุญ
นี่ยังอะนะส้นบ่เออ
มาแต่ ปูไปเอิ้นปูคนยามามันชิม
บ้านโพนสิมโพนสูง
ไปเล่นนี่แล้ว
อยู่แล้วมีปูมียาไปหา
เนาะไปเล่นน้ำปูน้ำยาเนาะ ดีแหละ
บ้านอันยาแม่บุญผัดไก่ได้เนาะแม่บุญ
ฮะ
ไก่ได้บ้านยานะ
ปัญญาไป
บ้านแม่ บ้านยาแม่หั่นแหละ
ปัญญาเขานะ
โดย
สิไกลได้ลงไปคุมือ
อืม
ต่างว่ามีใหญ่จ้าเนาะ
ยังว่าไก่ที่
ยังว่าไก่เนาะ
ว้าวไกลเลยมาทุยคนบ้านเดียวกันเห็นกันตั้งแต่น้อยแล้วเห็นตั้งแต่แก้ผ้าโห
เออ เออ
ฮ่าโอ้ยให้มันแม่นขั้วมาลี
ว่าฉันสิจองไว้ก่อนบ่ เนาะเนาะไอ้ใส่เนาะ
ว้าวก็คือเลย
เอ้านาเราก็ผ่านกับนาเขา
เออ คนละภาค
คนละภาคห้วย
ดอน
เออ
ไม่ใช่ว่าไกลปู่ย่าก็เล่นปู่กับย่าก็ลงไปคุมือ
ลงใน บ้านเดียวกันนี่แหละ
บ้านเดียวกันเอากันซะ
แม่น
คนบ้านเดียวกันรู้จักกันตั้งแต่น้อยโห
คนบ้านเดียวกัน
รู้จักกันแต่สมัยเด็กน้อยเอางาน
แม่น
อ๋อหมักเข่งบ่นั่นนะ
เออ
ท่านละ
โอ้ย
ห่อข้าวจังหน่อย
เห็นอยู่บ้านน้องแตวก็พอแห้งแล้ว
น้องแตวให้กระสอบหนึงแต่ว่าชุกอันแก่แล้วเนาะเพิ่นเอาให้เนาะ
แม่น แก่แล้วตอน
บ่บ้านน้องเตียวเทียวได้
ดงหมกยางเลยบ้านเราบ้านนาไปหน่อยนึง
นมยาง
เออ
อยู่
ที่ว่าเอื้อยว่าขี่รถไปดงบักยางตอนนั้นค่ะบ่
บ่เคยไปดอก
แม่น
แม่น
ก็นั่นแหละว่าเจ้ายังดีว่าได้ไปดีน้ำปูน้ำยาน้องสาวเขา
เออ
อยู่กับผัว 2 เดือนนะยังบ่เห็นหน้าปู่หน้าย่าบ่ได้คุยกับปู่กับย่าอยู่
บ่เห็น บ่ฮู้ซ้ำว่าปู่ย่าอยู่ไส
เอาคือว่านั่นนะ
เอาก็เอานั่นได้
จักแล้ว
จักอยู่บ่
เอายาซะว่าเพิ่นน่ะว่าเพิ่นว่าน้องดีแล้วอ่ะ
อืม เพิ่นโทรบ่ติดนั่นน่ะ
แมงดอน
โดย
มานั่งนะบ่ได้มาเอาทานได้บ่นี่สิเอาเงินนี่มาให้ได้บ่นี่
แล้ว บ่นั่งเนาะ
ชีวิตหัวมันเจ้าไอ้แหละเบิ่งอย่านั่งก่อน
เออ
ไปแล้วเพิ่นก็มาเอาวันจันทร์พุ่นละว่าอ้าย
มา
จังว่า
สิไปเวียกต่ออยู่
มันหลายไปหลายทางอะนะ
ลองเบิ่งครับ
สิมันแบบ
อย่าเห็นลูกอย่าเห็นของแม่
สิออกจากนี่ว่าสิไปต่ออีกยันว่ามันฝนตก
งามแท้นี่ พูดอยู่ใช่
นี่นี่มันนี่แหละ
เท่าไหร่นี่
นั่งลง บ่บ่เอาเงินนะบ่บ่บ่
บ่เอาเงิน
บ่
ใบใหญ่เข้าดีเนาะ
ยันว่าแม่มีเวียกมีงานเพิ่นหากระสอบตัวใหญ่เพิ่นบ่มี
ถ้าว่ามีเห็นพูดไว้ให้อีกเด้อ
โดย
ถ้าว่าได้หลายเพราะเดี๋ยวเขาชื่อเอา
โดย โดย
สิซื้อ
เพราะว่าเขาชีอันแม่ฮักเพิ่นมาเพิ่นสิมาจากต่างประเทศ แต่เพิ่นสิให้เขาตากแห้งไว้
โดย โอ
ตากแห้ง้ไว้แต่บัดนี้พอเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิปั้นเอาพุ่นมันน่ะไปไว้ใส่แกงมาอยู่ต่างประเทศ
เอา ได้อีบ่
เอ้ามันก็ได้นะเนาะ
ได้อะนะแต่ว่าเขาต้องตากแห้งก่อน
เดี๋ยวจักแล้ว โอ
ตาก้ เขาเมื่อนะเขาสิล้างอันนี้เขาเมื่อแล้วเขาสิล้างเลย
โดย
ห้างต่างแหง
พึ่งใส่แยงบัดนี้พึ่งใส่แยงมันแห้งแล้วเขาก็มัดมัดให้แม่เพิ่น
แล้วก็ปั้น
ว่าแม่ แม่เพิ่นนั่นมาวันที่พุ่นเดือนหน้าเพิ่นสิไปเพิ่นแหละ
เนี่ย
โดย
แต่ว่า
แต่หาไว้ก่อนเนาะ
หาไว้ตากแห้งไว้เพิ่น
โดย
มัน
อ้าว
เจ็บหัว
กินยาแล้วบ่
ไปนอนไปหามไปไปนอน
ไปนอนก่อนไปไปนอนก่อนไป
ไปนอนไป
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นเนี่ยมันสิฮัก
อย่าเฮ็ดของพอทองมีนะ
อย่ามันสิฮัก
เรียวเขามาวันนี้จะซื้อข้าวมาให้เขาสิหาน้องเคยได้ไปย่อข้าวซอยไปซื้อข้าวซื้อหยังมาให้ก่อนแต่ว่าท่านน่ะเดี๋ยวจะชิงนั่น
เบิ่งก่อนเบิ่งผลก่อน
แล้วข้าวก่อนปะ
ไป
โอ้ยเจ็บมันกระโจนกระโจน
ย่างกันยังว่าอันลูกกันยังว่าพ่อ
ไปย่อขาแล้วมา
เอาบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ซั่นมื้อนี้ทั้ง โอ้
มันฝนตก
บัดเท้าอันเจ้านี่จะสิให้แม่หาชอบเจ้านี่ก่อนให้แม่พิเศษล่ะ อันนี้
ใช้ของมาให้หา10โลแต่ว่าแบ่งเป็นสองสอบเพราะยันนัก
แม่นมันทานเฮ็ดสอบเดียวบ่ไหวครับ
เจ็บแอวได้เนาะ
โอ้
หลุด
ไหน
มาเทออกมา
ไปแม่นางเอาสอบนะบัดนี้
ว่าจะย่อได้เพราะเจ็บแอวปันนี่
ห่วย
ย่อย่อเก่งของใช่นะ
ลงมาลูกลงมา
มาพี่ลูกมาพี่
ลงมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะเอาไอ้นั่นนี่ไว้ไว้
มาพี่ออกมาโอ้ยเนาะ ขนมมันใครกินหมดแล้วหมดแล้ว
เอาไปแช่ตีก้น
เมื่อกี้เนี่ยจะกินแล้วขนมไหนนะคะ
เอามาอีกสอบหนึงบ่ให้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  ให้กินขนม โอ้ให้อากๆเลย
ได้แม่
อย่าให้อย่าให้อย่าให้เม็ดเม็ดไว้
หยุด
ผลลงมาอีกแล้วนี่
ไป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 
ครับปิดระบบประตูฟังนั่นน่ะ
ไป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 
ไปเด้อไปเด้อไปเลย
ไปมามาลงมามา
ไว้ฝนตกอีกไว้
เข้ามาพี่ดอนนี่บ๊ายบายบ๊ายบาย
อึ๊บ
อ่ะเนาะ
อยู่บอนอันนั้นเขารุดอย่างไรอยู่เดินเดินเดินนั่นเนี่ยนะ
เพราะเป็นไข่ไม่ได้กินได้แต่ขนม
อืม
เนาะ
เป็นไก่
หยิบเข้ามาเข้ามาพี่ไว้
แล้วฝนตกก็บ่หยุดฝนตก
ไปแข้งอยู่หั่นติบอกให้มากับบ่มา
ป้าป้ากินได้กินได้ยังอยากกินนม
อืมกินรถนมน่ะ
นั่งดีๆนั่งดีๆป้าตีนกับบอกว่า นั่งลงดีนั่งลงดี
ไงไปพี่น้องไอ้ฝนตกแบบนี้ไปใส่กันลำบากเนาะ
โอ้ยแม่นนะ แต่ผู้ขากันลำบากแต่พื้นกันลำบาก ลำบากหมดทุกอย่าง
อืม
เขาก็หนาฝนมันยังแพงเนาะ
แพงบ่เอ่ย
กำลังมันแพงเลย
750,000 อันนี้
โอ
อืม้
50 โลนี่
ขึ้น ขึ้นอีกหน่อยหนึง
น้อยเนาะ
แม่นตะกี้หัน 680,000จาก
กำลังแพง
แม่น
680,000ขึ้นมา700,000แล้ววันนี้ขึ้นอีก50,000
จะ
เพิ่น ก็
เพราะว่าช่วงดูฝนนี่เขาขึ้นราคา
แม่น
แม่นบ่เอื้อยแม่น
เนาะ เด้50โลเนี่ยแต่แบ่งเป็นช่องสอบสอบละ25 โลเพราะว่ายันมาแม่นางชิหนิงใส่ทั้งหมดทั้งมีอีกว่ะก็สินักอีก
เฮ็ดเป็นสอง แม่นดี
เออ
เออ
เลยแบ่งรถว่ะเนาะ
บุ
อืม
ซื้อข้าวนี่เบิด750,000เนาะแล้วก็อ้าว
อะ
ฮะ
บ่แม่นขนมดอกเจ้าน่ะ
โทรศัพท์ หักษาดีๆละบาดนี้เพิ่นชื่อ
เออทักทายดีแล้วบัดนี้
เออ
ไอ้เขายังไม่ได้เปิดซิมให้เด้อแต่ว่ามีซิมมีหยังพร้อมแล้วเจ้าก็มาเบิ่งดูค่ะ
แล้วเจ้าไปลงทะเบียนเองบ่
แม่นไปลงทะเบียนเอง
ไปลงอยู่ศูนย์พุ่นแหละอ้าย
แม่น
มีใบสมโนไปลงความแน่
แม่นเฮามัน บ่ทันได้ลงให้เพิ่นเอาสำมะโนไปลง
เป็น ตั้งโต๊ะเนาะ แต่รุ่นสั้นจะพกพาง่ายพี่น้องเลย
แม่นแหละ
ดีรุ่นนี้
เลย
ดีหั่นแหละ
330,000ตัวนี้
อืม
เนาะเฉพาะบ่โทรเข้าโทรออกได้อยังเดียวได้นี่
โอ้
ตะกี้สร้าง250,000เลยตอนนี้ขึ้นจ้ะ เนาะ
อืม
ในโทรหาผู้บ่าวเด้อ
บ่โทรหาแต่แม่ก็พอก็
ตัว ตัวนั้น คนรักเอาบ่
มันนี่เอาเขาไปนอนห้องหมอแล้วก็เอาไปทั้ง
เขาเอาทั้งกระเป๋าเงินทั้งไอ้โทรศัพท์ติ
โดย
โดย
คักเนาะ
ก็ไปเบิด
แน่ซิมก็เด้อ
โดย
ซิมไม่แต่เจ้าไปเปิดอยู่ศูนย์
โดย
เพราะว่าเฮาสิเปิดมาให้เจ้าบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่มีสำมะโนเจ้า
อืม แม่น
นี่ก็เป็นสายสากโทรศัพท์อิหยังอยู่นี่เลย
โดย โดย โดย
นะ
อย่าไปวนแม่แม่อย่ามองว่าพี่
ทางแม่
อย่าออกมา เว้าหา
แม่ย่าเราเพิ่นนั่งกินขนม
ฟังความแม่
เออ
กินแบบนี้ได้อยู่
<laughs>
มาอยู่ซำนี้
อืม
ไว้
อยู่บ่
คำว่าดื้อนั่น
ไหวซำนั่งกินขนมซำนี้ไหวอยู่
ไว้อยู่เนาะ
<laughs>
เก็บไว้เด้อแม่นางเด้อรักษา
ไว้เลย
โดย
ดีได้บาดนี้
โดย
เงิน300,000นี่ท่านเจ้าจะชอบสิได้เนาะ 330,000
โอ้
ไล่สอบเกิด
น่าชอบแต่
อืม
ตกอยู่เฉพาะโทรศัพท์นี่ก็ยังล้านปลายแล้วเดี๋ยวจะซื้อขนมมาให้พี่น้องเลย
โดย โดย
เดี๋ยวจะหันกะทางแม่วิ่งก็พอเพชรว่าให้เอาเงินมาไว้ เห็นไหม
เด็กวิ่งเขาในคลิป
ให้แม่นางเหลือจากที่ว่าซื้อข้าวซื้อหยังแล้ว ซื้อโทรศัพท์ เออ มันนั่งมายับมาใกล้มันยับไปบาทนี่จัก
อืม
อ๋อ
อะไร โอ้ย
อาหารใกล้แม่แล้วอ่ะ
หน่อยบ่ได้ย่านใช่ป่ะ
ญาติแล้วบอกก็เป็นแม่
สอง สามสี่ห้า
โอ้ญาติเห็นแล้วจ้ะ
เนาะ หาแสนนี่หันทั้ง เอ้ยบิ่งเนาะเอ้ยบิ่งก็ไอ้เพชรเราบอกว่าให้ทั้งแม่นางเก็บไว้ใส่ซอยเนาะ
แม่น
โดย
โอ้ยอ่ะโอ้ย และอีก200,000นี่แม่บิ่งกับพอเพชรฝากมาให้แม่ตู้ไปซื้อหมากซื้อผู้ อ่ะฝากอันให้แม่ตู้แน่200,000เด้อตู้เด้อ
เดี๋ยวขอบใจเก็บไว้
โดย
โดย
แม่
แม่น
เก็บไว้ซื้อหมากซื้อผู้เด้อ
เก็บไว้ใช้ยามจำเป็นนะเนาะ
โดยคุณได้นะฝากขอบคุณขอบคุณทั้งพอวิ่งแม่อัน
แม่พ่อบุญแม่ติดกันดีๆมีแห้งเป็น
แม่บิ่งพ่อเพชร
เย็น
เนาะ
แม่น
นางไปดีนางกับแม่อ้อยหน้าไปทางเลย
ไม่เราลงนี่แหละลงหน้าลงล่างเอาอยู่ดีมีแห้งเพิ่งแม่บุญก็ดีแล้วให้ไปชุ่มชุ่มเย็นแล
สาธุเด้อขอบคุ้ณขอบคุณแม่บิ่งหลายๆกับพ่อเป็ดเด้อให้พ่อกับแม่มีแต่สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรง
วให้ เลี้ยงให้เบิ่งนี่แหละ ได้เลยเท่าโอ้เลยไปใช้ก็บ่ได้เลยนี่เท่านี้ เอาจ้า
เด้อแม่เด้อ พยาธิโรคาแม่ก็บ่ให้มีหายเจ็บหายไข้เด้อแม่เด้อให้แม่เป็นหมโพหมใจให้ผู้ขาเขาว่าพอต้องมีและแม่บุญ
โดย
ผู้เป็นสะพานบุญให้ผู้ขาก็ขอให้แม่นี่มีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อ
โดยสาธุเนาะโดย
สา ธุ
แล้ววันนี้ทานนั่นเฮา ที่ไอชอบเท่าไรทานนะ
สี่
ชอบ40มันตกเป็นเท่าไรเป็นเงิน
บ่รัก
จักสอบงานซาสอบบ่
เจ้าหาเออเจ้าสอง
ซา
22
สองสอบซาสอบก็ตกอยู่800,000เพราะว่า10สอบ400,000นี่สอบหนึ่ง40
โดย
แหละมาตืมอีกสองสอบ
เป็นเท่าไหร่บาท
เป็น
เป็น880,000
อืม
880,000เนาะ
แม่นแล้วแหละ
โดย เอาสิจ่ายไปก่อน10สอบมือมาเอาสิจ่ายอีก
10 สอบ
เออบ่เป็นหยัง
แม่นพอยันแม่นั่งนักขายคือตอนก่อน
โอ้ยราคา
อืม
จ่ายเงินแล้วไปขายของ
แล้ว
โอ้นั่นบ่เอ่ยว่าสิมาสู่
เอื้อย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮายามให้อยู่นี่ค่ะ
เออแต่ว่าเอื้อยสิจ่ายก่อน10สอบบ่นี่เออ
เออ
สิยามสิยามให้ดอกไป
เนาะ เออ
ขายบ่ได้ดอก
จ่าย
เบิ่ง
ไว้แล้วไปรักขายของเอื้อยเลย
เบิ่ง เบิ่งผลก่อนว่า
เพราะว่า
ถ้ามันซ้ำนี่นั่นเมื่อได้อยู่คำซ้ำนี่
แม่น
เอาตรงนี้เอาเงินมารู้จ่ายค่าทานแล้วก่อนครึ่งหนึ่งก่อน เนาะสิจ่ายค่าทานก่อนครึ่งหนึ่งแล้วมือนี่เงินน่ะมีแล้วเงินน่ะแต่บ่จ่ายเบิด
เอาจากเอาจาก
จ่ายแล้วขึ้นรถเลยไปยังวะ
ฮะ
จ่ายแล้วขึ้นรถเลยบ่
ว่า
อืม
ชุด ต้องชุดอยู่ อะไรกันต้องชุดเป็นบันไดรับ
อยู่ตลอด
เออ
ประกันให้นะเนาะ
บ่หยอกทางแม่นางสิดอก
1 2 3 4 5ทั้งเบิ้ลหัน
สิเบิ่งให้ดอก
ลังเถื่อแห้งหัก
มันตกอยู่800,000
นั่งลง
ลังเถื่อแห้งข้าม
80
ไปกาข้ามมายัง
880,000เนาะ
แม่น
ใครได้เนาะ
โดยแต่ว่าเฮาสิจ่ายค่าทานนี่500,000ก่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวมือเฮามาเอาเดี๋ยวเฮาสิจ่ายอีกครึ่งอันเบิดบาทนี่
โดย
โดย อ่ะนี่ค่าทานทั้งแม่บิ้งกับพ่อเพชรซื้อซอยอุดหนุนซอยเนาะ
โดย โดย
โดย ฮะ
อย่าดื้อไรใช้เพิ่น
เออเนาะ
อืมแน่นแล้ว
เพิ่นพ้อยแล้วมื้อนี้นะเบิดอาลากะลังอะไรแต่เก่าไปอยู่เฮือน
โอ้ โย่ฝนตกก็ไปหาแข
ไปอยู่เฮือนบ่ทาไปจก้
งอยู่
แต่นี่เฮาสิเก็บไว้ไว้มือมาเลยจังจ่ายเติมบาทนี้
โดย
เนาะ โดย
ยายแม่
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงดีๆแด
แต่ว่าไอ้ส่วนท่านก็ไว้ก่อนเนาะ
แม่น
บัดมือมามือเดียว
โอ้ยสิเป็นหยังไงฉัน
เดี๋ยวว่าส่วนท่านเอาขึ้นเลยก็ได้ส่วนท่านมันบ่เป็นหยังดอก
เอาขึ้นรถก็ได้ เออเอาใส่นะ
มัน บ่ได้โหมเนาะ
แม่น
เออมันบ่ได้หมเมื่อแล้วก็ป้าดัง
อันนั้นยามันอันนี้เด้
ขึ้นฮอดภูเขาเด้อคันดังลูกมา
ชอดภูเขา
ลุกแท้เบิ่งนี่เนาะ
อ่า
เบิ่งมันก็อันนั้นอยู่
กินฮอดดอก
กะอันโตอันขน้อยอันเอาให้แม่นะพอดังอยู่ติ
โอ้พออยู่คันให้ลายก็ยังดีแน่นะ
กะอันนั้นแล้วตอนนั้นน่ะ เออ
เอาบ่แล้วว่าโตอันเมื่ออัน
บ่พอดังก็ตรงที่ว่ามันน้อยนี่แหละ
แบบว่าเพิ่มมานะ แล้วก็บัดนี้ขน้อยเผาอีกบัดนี้แล้วไม่วิกบัดนี้ยังแม่ยังมาเอาที่โทรหาดอก
<laughs> มันสิบ่พอ อืม
ก็เป็นคน
มาแล้วเนาะจ่ายทานไว้สิบ่มา
ป่านนี้เนาะ
บ่แม่นนะว่าพูดว่าแม่มาเอาทานนะยังเงิงเติบดอกสิเผาหั่นนะไก่เฮายังหาพื้นบ่
อืม เออ
ป้าหิวนุ่มไม่ดีอันนี้เบิดแพ็ค
ได้
เบิดจักกล้องแหละ
หนึงเลยอันนี้
นี่ยังอยู่พี่
หมดแล้ว
โอ้ซอง
เอามาผากให้เอื้อยเอาไว้ให้เนี่ย
โอ้ผู้ละซองนะฮะเนาะ อ้าโธ่หัวยิ้มเลยบัดนี้
แขวบ่มี เดี๋ยวนี้ก็ไปโรงเรียนเลย
เอาสันมิแต่ว่าเฮาก็สิได้ขอตัวไปเวียกต่อกันเพราะว่าฝนก็ตก
ไป
ก็
โดย
แม่น
สิไปเวียกต่อแน่เมื่อใดเฮาสิเข้ามาเอาได้สิได้มาเอาแล้วก็เมื่อเรื่อยรถนะเมื่อใดมันแดดก่อน
แล้ว แม่น
โดยเอ้ย
คำคือมื้อนี้คำว่านั่นก็คำได้เมื่อเลยก็สิเอาขึ้นเลยดอกซ้ำนี้มันก็พอได้
โจกอะไรต้นทานให้อันขึ้นรถให้พอต้องมีแน่
ตอนแรกว่าสิเขามา
อยู่ แต่ว่าเขาสิไปเวียกต่ออยู่ยันว่ามัน
นี่นะนี่ชนมันนี่อันนั้นเพิ่นบอก
ต้องสอบนี้เฮ้ยอยู่ข้างนอกนี่
เอ็ด
นี่
อันเอาเบิดนั่นแหละนะแต่ว่ามื้อนี้มันฝนตกเลยเอาแต่อันนี้ตัวนี้เมื่อ
เอาเมื่อ
ทางเบิ่งกัน
จากยามเพิ่นเข้ามาเพิ่นโทรหาดอก
เอาแต่ตัวนี้
เออเอาไปนี่สองสอบอยู่แล้ว
เนาะ โอ้เอาแต่ส่วนมันเมื่อตัวแม่นางแถม
บ่มันบ่มีกระสอบมาก็ยังอยู่แม่มารุ่นหน้าบัดมาเอาทานจะลูกสิพาให้อีก
แม่น
จังสิพา
เบิ่งเลยย่านเพิ่นเฮ็ดแตกไปลงทะเบียนแล้วก็โทรหาโทรศัพท์เจ้า
โดยโดยโดย โดยโดยโดยขอบคุณขอบคุณ
เนาะ
เขาไปศูนย์เนอะศูนย์ยูนิเทลในหลักแปด
หลายๆแม่เอ้ย
นั่นแหละบาทนี้ ป้าฉันเฮาสิกลับป้าก่อนเด้อตู้เด้อ เด้อเด้ออยู่ดีมีแห้งเนาะมามาน้องเด้อ ไปมุกขอบใจหลาย
ขอบใจเด้อพอต้องมีเอ้ย
เอาว่าทำ อย่านางขอบใจหลายอย่านางกันเนาะไปกระสอบ
โดยบ่อื่นใจอันบ่อื่นมื้อได้แม่สิมาแล้วแม่โทรหาได้สิฮูดเวียนให้
โอเคโอเค
โดย
เนาะป้าป้า
นี่อยู่อย่างนั้นหลาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดีแม่มุนแน่ก็มัวแล้วเออ
กระพงดู
ก็มัว
เออ <laughs> ไปจ่ายไปได้วันนาครึ่งหนึงเพื่อนพี่น้องเลยได้จังมาเอาอีกครึ่งหนึง มันมาเอาก่อนจินใจเราไม่นั่งไว้ใจบ่ได้
หนักเห็นหรอ
แต่ว่าฮันนี่ฮันนี่เอามาขายแล้วบ่บ่มี
เออ ว่าแล้วว่าฉุกเฉินน่ะขายแล้วว่ะ
จะขายแล้ว
ตัวขาย เบิดอีกเพื่อนพี่น้องเลยเนาะหยอกเราดิน โอ้ยป้าป้าจังใดกะ และก็ จังได้ว่ากันให้พี่น้องบ่หยอกบ่หัวกันเนาะเพราะว่าทางเฮาก็ได้ มอบเงินให้เราแน่แล้วเนาะโดย จังใดก็สำหรับทางสบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยได้อ้ายได้ลายเด้อที่เอื้อยได้อ้ายและที่ไว้ใจให้น้องเป็นสะพานบุญให้เนาะตลอดมาแล้วก็ตลอดไปขอขอบคุณขอบคุณขอให้เอื้อยกับอ้ายอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เนาะอย่าจนเด้อเอื้อยเด้อโดยขอบคุณขอบคุณ ทุกๆคนเนาะโดยสบายดี